ลองดูกันได้ครับ เด็กวิศวะมข ล้วนนะ พี่ได้ครับ ไม่ต้องกลัวตุ๊กตาของเราจะหมดนะครับที่สระบุรีเราเหลืออีกสอง ดูดังครับนั่นแหละครับเอาละครับสองส่วนสามส่วนสี่ส่วนไหลแล้วไหลแล้ว โอ้โห เอาน้ำส้มไปกิน นั่นแหละครับนั่นแหละครับมา แค่นี้ก็ได้ครับ อันนี้ถือว่าฟาวครับแต่ไม่เป็นไรด้วยความเป็นพี่เราให้ได้ นี่ครับนี่ครับมามามา โอ้ย พี่ได้ก็ให้พี่ไปพี่ได้ก็ให้พี่ไป
ในใจ ในใจมันนี่ผมทำไมไม่ฟังให้หมดนะ
ลองดูกันได้ครับ เด็กวิศวะมข ล้วนนะ พี่ได้ครับ ไม่ต้องกลัวตุ๊กตาของเราจะหมดนะครับที่สระบุรีเราเหลืออีกสอง ดูดังครับนั่นแหละครับเอาละครับสองส่วนสามส่วนสี่ส่วนไหลแล้วไหลแล้ว โอ้โห เอาน้ำส้มไปกิน นั่นแหละครับนั่นแหละครับมา แค่นี้ก็ได้ครับ อันนี้ถือว่าฟาวครับแต่ไม่เป็นไรด้วยความเป็นพี่เราให้ได้ นี่ครับนี่ครับมามามา โอ้ย พี่ได้ก็ให้พี่ไปพี่ได้ก็ให้พี่ไป
ในใจ ในใจมันนี่ผมทำไมไม่ฟังให้หมดนะ
ลองดูกันได้ครับ เด็กวิศวะมข ล้วนนะ พี่ได้ครับ ไม่ต้องกลัวตุ๊กตาของเราจะหมดนะครับที่สระบุรีเราเหลืออีกสอง ดูดังครับนั่นแหละครับเอาละครับสองส่วนสามส่วนสี่ส่วนไหลแล้วไหลแล้ว โอ้โห เอาน้ำส้มไปกิน นั่นแหละครับนั่นแหละครับมา แค่นี้ก็ได้ครับ อันนี้ถือว่าฟาวครับแต่ไม่เป็นไรด้วยความเป็นพี่เราให้ได้ นี่ครับนี่ครับมามามา โอ้ย พี่ได้ก็ให้พี่ไปพี่ได้ก็ให้พี่ไป
ในใจ ในใจมันนี่ผมทำไมไม่ฟังให้หมดนะ
ครับ ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับใบละห้าบาทเท่านั้นเองครับ ขอเชิญร่วมสนุกกับเกมบิงโกของคณะวิทยาการจัดการนะฮะ เพียงละใบละห้าบาทเท่านั้นเองนะครับโปรโมชั่นพิเศษ
ลูกได้ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกนี้คุณอะไรมาวะ คุณโดนอะไรมา ปั๊บโอ้ย มีไหมมีไหมมีอีกหลายลูกมีอีกหลายลูกโยนไม่โดนเราให้โยนใหม่อย่างเดียวเล็ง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 แล้วโอ้ยการง้างนานไปไม่ต้องอยู่โอ้ย ใช่ใช่ครับสำหรับใครที่โยนไม่ตรงนะครับสามารถรับสอนพิเศษนะครับโปรเจกต์ตาย สอนได้ อ่ะเออเออก็โยน เล็งเล็งเล็งแล้ว อ่าสำหรับใครที่สนใจเรียนโปรเจกต์ตายนะสามารถมาติดต่อพวกเราได้ที่ซุ้มนี้ เฮ้ย มามา จังหวะเดียวมาเลย มีไหมมีไหม มีใครสนใจเล่นไหมครับ จะเป็นซุ้มดนตรีแล้วนะครับ ซุ้มว่างจะกลายเป็นซุ้มดนตรีทันทีเลยนะฮะ อ่ายังไงยังไง